ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสาราการตามแนวชายแดนล่าสุดมีเรื่องอัปเดตไหมคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์ไม่ยอมจบง่ายๆที่ล่าสุดเราเองก็พบการตรึงกําลังในพื้นที่แนวปะทะนะครับรวมไปถึงอาวุธหลักเปิดฉากยิงก่อนแต่ว่าใดเราก็สวนเจ็บไปเช่นเดียวกันในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายและอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ต้องพูดถึงกันกันกบฮุนเซนตอนนี้เนี่ยเหมือนคลั่งและก็ เหมือนคุมสติตัวเองไม่ได้นะครับหลอนเกี่ยวกับโพสต์หลายตัวหลายโพสต์ทั้งมีการบอกว่าไทยเราเนี่ยมาปวนก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งเขมรครับที่มาก่อกวนเราไม่เลิกและล่าสุดนั้นครับชาวกัมพูชาจูงลูกหนีตายข้ามพรมแดนหวังที่จะลักลอบเข้าไทยหลังจากที่พอกลับบ้านไปแล้วรายได้ย่าแย่ให้เป็นแค่3,500บาทซึ่งก็ถือว่าตอนนี้เขมรน,นั้นเตรียมที่จะล่มสลายได้เลยครับเพราะฮุนเซนเดินเกมผิดและก็ยังมีปิดท้ายเกี่ยวกับรายงานจากแนวหน้า ของไทยเราครับบรรยากาศบริเวณชายแดนตอนนี้ยังตรึงเครียดอยู่นะครับยังผ่อนปรนไม่ได้โดยเรามาเล่ากันแบบนี้ก่อนหลังจากที่มีการประชุม GBC เสร็จปั๊บเนี่ยมีการลงนามข้อตกลงทั้งหมด13ข้อเหมือนกับเป็นการยืนยันแล้วว่าขมนจะไม่ละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงไม่ตึงกําลังไม่เสริมกําลังไม่ขยับแนวกําลัง แต่ว่าล่าสุดครับฝั่งของคขมรนยังไม่จบง่ายๆย,ยังพร้อมที่จะปะทะเราอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทังฝั่งของสอบตกรครับอัปเดตล่าสุดมีการแถลงออกมาว่าพบฐานคขมรน,นั้นตรึงกําลังตามแนวชายแดนพร้อมกับเคลื่อนไหวยุทธปกรณ์และก็ยานผ่านะโดนบินในบางพื้นที่ด้วยซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานบอกว่าคขามรน,นั้นไม่ไว้ใจไทยครับส่วนไทยเราก็ไม่ไว้ใจขเขมรก็เลยยังไม่ยอมคุยเกี่ยวกับเรื่องเก็บกู้ทุนระเบิด ที่เขมีน,นั้นวางไว้โอ้โหตอนนี้จะจําได้หรือเปล่าก็ไม่รู้โดยสรุปผลการประชุมแถลงอสโโบโทโกครับกับภาพรวมความมั่นคงสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่ผ่านมาก็ได้บอกว่ามีการตรวจพบฝ่ายกัมพูชานั้นตึงกําลังที่ชายแดนพร้อมกับมีการเคลื่อนไหวด้านยุทธุป,ปกรณ์และก็ยานผ่านะในบางพื้นที่ซึ่งฝ่ายไทยเราเองครับก็ยังคงต้อง ตรวจตาและก็ติดตามอย่างใกล้ชิดโดยไม่เพียงแค่ตรวจพบการเติมกาลังเท่านั้นนะครับแต่ยังมีการตรวจพบการบินของโดนในบางพื้นที่เช่นเดียวกันซึ่งงานกระทำดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นการเข้าขายยั่วยุบางจุดโดยทางฝ่ายทหารไทยครับก็ถือว่าไม่ได้ดิ้งนอนใจนะก็ได้ดําเนินการตามมาตรการตอบสนองและก็ควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่องพร้อมกับเพิ่มการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงที่เราจะมีการปะทะกันนะครับคือมีการยืนยันออกมาแหละจากแม่ทัพที่2ครับว่า ทุ่นระเบิดในบางพื้นที่เนี่ยยังคงมีจํานวนมากโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายอเาเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์ที่เราเองจะต้องประสานงานกับทางขมตรในการเก็บกู้แล้วเหตุผลที่ขมตรนั้นยังไม่รับข้อเสนอ2ข้อในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับปราบแก๊งสแกมเมอ,อร์แก๊งคอเซนเตอร์เนี่ยคือในการประชุมกันขมิตรเนี่ยก็ไม่ได้ให้เหตุผลนะครับว่าเอ้ยเหตุผลที่เขาไม่เก็บกู้เพราะอะไรเหตุผลที่ไม่ยอมรับเพราะอะไรแต่มีการทราบจากวงในออกมาว่าดังัมบ,บูชานั้นยังคงอาศัยเรื่องกา ระเบิดเนี่ยเป็นเครื่องป้องกันกําลังของตัวเองที่ดํารงอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะถ้เกิดเขาเก็บกู้ปั๊บเนี่ย มีปัญหาคาราคาซังกันอีกก็จะกลายเป็นว่าไทยเราบุกเข้าไปยึดบุกเข้าไปตีได้ง่ายก็เลยเป็นเหตุผลที่กัมพูชานั้นยังไม่ไว้ใจไทยเราครับส่วนเทวาเองก็ไว้ใจขามนไม่ได้ดังนั้นในการบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นเนี่ยถามว่ามันดีไหมกับ13ข้อมันก็ถือว่าดีแต่สถานการณ์เนี่ยยังคงตึงเครียดกันอยู่และสิ่งที่เราจะพูดและก็ตอกหน้าขาเมนในเวทีโลกนั้นครับก็จะหยิบยก2ประเด็นนี้แหละ ในการหาหรือประชุม GBC ในครั้งต่อไปและก็จะพูดไปเรื่อยๆจนกว่ากัมพูชานั้นจะยอมรับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้พูดให้นานาชาติรับทราบกันแล้วนะครับกับความอับปยของขมรและอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่คุณผู้ชมต้องไม่พลาดกับรายงานล่าสุดจากแนวหน้าในสถานการณ์ชายแดนณเวลานี้โอ้โหเปิดการยิงระบบใหม่แต่ว่าดา่าเขมรนั้นเปิดก่อนเราอีกแล้วมีการยิงหนังสติก๊กชายลูกดินปั้นเนี่ยใส่ทหารไทยเราหวังได้จะยั่วยุให้เราเนี่ยเปิดก่อนแต่ว่าไทย เราไม่หลงกลครับก็เลยใช้ลูกแก้วโต้กลับสวนเจ็บทันทีด้วยหนังสติก๊กปรับโหมดออโต้จนฮุนเซนเนี่ยต้องแถลงให้หยุดยิงโอ้โหเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดความตึงเครียดอีกแล้วการที่ขมรเนี่ยไม่สนใจเรื่องข้อตกลงหยุดยิงไม่สนใจเรื่องของการยั่วยุเนี่ยแต่มีการมายิงเราก่อนจนเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพส์เตือนเลยนะซึ่งเป็นโพสของฮุนเซนเองนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยชายแดนไทยขมศครับจากการหยุดยิง ก็กลายเป็นมายิงหนังสติกยิงลูกแก้วลูกเหล็กคุณเซนเหมือนออกมาโพส์แบบว่าแบบไม่ได้เริ่มโกรธนะที่ด่านของพวกเขาเนี่ยเริ่มโกรธซึ่งรายงานจากแนวหน้าออกมาเนี่ยก็บอกว่าขามิ้นเป็นคนยั่วยุไทยเราโกรธน,นะครับใช้ลูกดินปั้นเนี่ยมายิงใส่ทหารไทยเราแต่ฝั่งคุณเซนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดกัมพูชาใช้หนังสติกขอรัฐบ,บาลออกคําสั่งให้กองทัพหยุดใช้ทันทีตัวของเจ้าหุนครับก็บอกว่าความจริงแล้วเนี่ย เขาไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลยแต่ถ้าเกิดไม่พูดเรกรงว่าผู้นําไทยจะไม่รู้และก็ประชาคมระหว่างประเทศจะไม่เข้าใจสงครามตามแนวชายแดนไทยเนี่ยได้เปลี่ยนจากสงครามที่ใช้อาวุธมาเป็นสงครามที่ใช้หนังสติกยิงด้วยลูกแก้วและก็ลูกเหล็กหากเราไม่ยับยั้งมันอาจจะเปลี่ยนจากการใช้หนังสติกเนี่ยเป็นการใช้อาวุธทุกประเภทแทนแน่มีขู่ครับสำหรับฮุนเซนและก็บอกว่าหวังว่าผู้นําไทยครับจะออกคําสั่งให้กองทัพหยุดใช้อาวุธ ตามที่ปรากฏในภาพก็เป็นโพสต์แล้วก็มีภาพทหารไทยเราแต่ว่าทหารฝั่งของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการเผยแพร่ออกมาถามว่ามันยังดูเดือดไหมกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ถือว่ายังตึงกําลังกันแน่นอยู่นะครับมีการส่งเสียงมีการด่าทอกันไปมาอยู่ซึ่งอัปเดตจากรายงานแนวหน้าเนี่ยทหารไทยก็ไม่ยอมไม่ด่าคมเมนน,น,นั้นข้ามมนาเขตเข้ามาถึงบริเวณตีนบันไดปราสาทตาเหมือนทม ได้อีกต่อไปแล้วนะครับจากเดิมที่ด่านใดเคยยอมไม่ด่านคาเมนนั้นขึ้นมาลาดตระเวนร่วมกันแต่พบมีการประทะเกิดขึ้นแบบนี้เรายึดปราสาทตาเหมือนทมได้ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ดีกว่าจุดที่ตั้งเราดีกว่าคืออยู่สูงครับแล้วเรามองเห็นด่านคาเมนหมดเลยซึ่งก็มีคลิปออกมาเช่นเดียวกันว่าด่านคาเมนนั้นอัดคลิปอยากขึ้นมาที่ปราสาทแต่ว่าไทยเราไม่ยอมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยครับกับบรรยากาศกา,ศการโต้เถียงกันระหว่างด่านไทยเรากับกัมพูชา

เจบ่มาฆ่าเ้าในชัวที่ปีหมไป้อดาโจหดมากแล้วก็มีการอ้างว่าฐานไทยเราเนี่ยยิงด้วยกระสุนยางแต่ใครจะไปยิงด้วยกระสุนยางยถ้าเกิดเข้ามาจริงๆเยมันก็ยิงกันด้วยกระสุนจริงแล้วซึ่งเราก็ได้มีการล้อมรั้วรุดหนาไม่ดีเรียบร้อยนะกับบริเวณพื้นที่ปราสาทตามเมืองทม แต่ว่าก็ยังมีการตะโกนจากฝั่งคาเมนครับด่าโทเราต่างๆนานาฝั่งไทยเราเนี่ยก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนะครับก็ด่าตอบโต้กันไปด้วยพอปะทะก,กันเสร็จพอรบกันเสร็จแล้วเนี่ยคาเมนอยากขึ้นมาใช้พื้นที่เหมือนกับไทยเรามันไม่ได้นะครับเพราะเรายึดกันไปหมดแล้วทั้ง11จุดซึ่งก็อาจจะไม่ให้มีการรัตะเวีนร่วมกันอีกแล้ว ยังรวมไปถึงมีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับทหารขมรที่อยู่ในบังเกอร์แนวหน้าล่าสุดเนี่ยมีการลงแคปชั่นกลางดึกด้วยนะครับก็มีการเขียนออกแนวตัดโพนะครับบอกว่าไม่รู้ชาตินี้หรือว่าชาติหน้าเนี่ยกองทัพขมรของเราจะมีชัยเหนือประเทศไทยหรือเป็นแค่ฝันรมๆแรงๆอยากกลับไปหาลูกสาวคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่อยากกลับไปกินข้าวที่บ้านเดียวๆตอนนี้ตัวเขาเองก็เริ่มสงสัยว่าเรากําลังสู้เพื่อชาติหรือว่าสู้เพื่อใครอันนี้เป็นการโพสต์ของทหารขมรที่อยู่ในแนวหน้านะครับแต่ ล่าสุดมีการสั่งลบเลยนะกับการโพสต์แบบนี้เพราะอย่างที่ผมบอกแหละตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวคขมรมนคนดังหลายต่อหลายส่วนทั้งอินฟูทั้งชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีการตั้งคําถามขึ้นมานะครับว่าตอนนี้ตกลงแล้วเนี่ยเราแพ้หรือว่าชนะในสนามรบเพราะไม่มีการรายงานจากฝั่งคอมเมนเลยมีแต่รายงานว่าเฮ้ยเราสามารถยึดได้พื้นที่นี้พื้นที่นั้นแต่ไม่มีหลักฐานออกมา ก็ไม่แปลกใจนะครับที่จะเริ่มมีการเอ็นเอียงแล้วผมคิดว่าตระกูลหุ่นเนี่ยอาจจะิ่มสลายในคราวนี้ก็ได้เพราะตอนนี้การดูแลาหารเนี่ยเรียกว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์คือปล่อยปะละเลยมากนะครับและตอนนี้เนี่ยก็ยังคงพบทหารของขมเนหลายนายเนี่ยทยอยป่วยอยู่ก็มีข่าวยืนยันออกมาจากทางฝั่งกัมพูชาครับว่ามีการป่วยจริง แต่ไม่ได้ระบุว่าป่วยเป็นโรคอะไรซึ่งก็มีการคาดการออกมาว่าน่าจะเป็นป่วยโรคมาลาเรียแต่ทางฝั่งของกองทัพกาลาฮัวหรือว่ามาลีเนี่ยยังคงปิดปากเงียบสําหรับเรื่องนี้เพราะถ้าเกิดเปิดออกมาปับ๊บโอ้โหจะกลายเป็นว่าแพ้ทุกทางเราเลยนะครับแพ้ทั้งเรื่องของสภาพร่างกายแพ้ทั้งเรื่องของการรบแพ้ทั้งเรื่องของการทูตแต่ว่าในเชิงข่าวสารเนี่ย ตอนนี้ฮุนเซนและก็ทางกอราคาเมนกําลังชุบตัวว่าเป็นชาติที่รักษันติภาพแต่เหมือนมันก็ช้าเกินไปแลลวครับรักสันติภาพอะไรคือมีโพส์แขวะไทยเราอยู่ตลอดซึ่งก็ไม่เพียงแค่นั้นนะ พอมีรายงานขมเหมนป่วยปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเริ่มที่จะมี I ออขมเหม็นครับเป้าข่าวขึ้นมาว่าดานกัมพูชาป่วยเพราะว่าโดนสารพิจากไทยคือตีข่าวกันมั่วไปหมดสําหรับฝั่งของขมเหมนในตอนนี้ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวนี้ก็กวนโอยกันหน่อยครับกับฮุนเซนที่มาโพสต์โต้อีกรอบหลังจากที่รามคมแข็งของเราครับมีการเพิกถอนปริญญาที่ได้เคยมอบให้กับฮุนเซน แต่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์โต้แล้วโพสต์โต้แบบไม่ให้เกียรติไทยเราเลยครับเขาบอกว่าการเพิกถอนนี้เนี่ยฉันลืมไปหมดแล้วและฉันก็ทิ้งลงซ่วงไปแล้วตั้งแต่ปี2008ดูดูครับคุณเซนติดตามข่าวเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีโพสต์โต้ตอบอยู่ตลอดซึ่งเราก็ต้องทําแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเขาโพสต์เกี่ยวกับไทยเราทางเราเนี่ยก็ต้องโพสต์โต้ตอบนะถ้าเกิดไม่โต้อตอบมันจะกลายเป็นว่าสงครามข่าวสงคราม IO สงครามข้อมูลเนี่ยมันจะพ้นไปสู่นานาชาติก่อนแล้วถ้าเกิดเราไม่รีบแก้เนี่ย เขาก็จะเชื่อแบบนั้นเลยนะนี่ก็เป็นความอัปรีของฮุนเซนนะครับเราสามาอบเราสาให้เกียรติแต่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่อยากได้เกียรติก็ไม่ต้องให้เกียรติเขาโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับชาวขเขมรเนี่ยฮุนเซนต้องไปใส่ใจเรื่องนี้มันก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับโซเชียลของกัมพูชาและก็นักเคลื่อนไหวเนี่ยมีการโพสตถามรัฐบาลกัมพูชานะว่าในประเทศเนี่ยมีงานเยอะ9กแต่คนที่กลับจากไทยครับร้องไห้กันขี้มูกโปง่งเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลกัมพูชาไม่มีแผน การรับมือเลยคือมีข่าวมาแหละว่าเตรียมงานรับรองเนี่ยสามแสนตำแหน่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่กลับไปหกแสนคนซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดีนะครับก็จะเห็นในชัดว่า 1. คือไม่มีงาน 2. คือค่าครองชีพสูง 3. คือมีงานแต่ว่าค่าจ้างน้อยแล้วที่มันโป๊แตกไปกว่านั้นครับล่าสุดเลยครับชาวกัมพูชา17ชีวิตนะ จูงลูกหนีตายครับลักลอบเข้าไทยหวังแค่มีงานทําในตลาดโรงเกลือก็ถูกไทยเราเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ได้โดยหน่วยเฉพาะกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาครับก็ได้มีรายงานออกมาหลังจากตรวจพบแรงงานชาวกัมพูชากลุ่มใหญ่จํานวน17คนนะลักลอบข้ามแดนเข้ามาในบุีประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นเมื่อเราเนี่ยมีการรัเวนบริเวณแนวชายแดนนะ จนกระทั่งตรวจพบกลุ่มบุคคลที่ต้องสงสัยจํานวนมากกําลังเดินเทา้าลัดเลาะออกมาจากไร่อ้อยบริเวณแนวชายแดนมุ่งหน้าไปยังพื้นที่สวนปาล์มในเขตบ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอาเภอรัญญปประเทศจังหวัดสาะแก้วแล้วจากการเข้าตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ากลุ่มทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชาจำนวน17คนประกอบไปด้วยหญิงและก็เด็กอีก5รายซึ่งพยายามลักลอบเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายโดยจากการสอบถามเบื้องต้นครับให้การตรงกันว่าพวกเขาเดินทางมาจากกรุงปอยเปตจังหวัด บันเตียมียนเจยประเทศกัมพูชาโดยยอมจ่ายค่านำพาให้กับในหน้าฝั่งกัมพูชาคนละ3,500บาทเพื่อข้ามแดนมายังฝั่งไทยเว้นเฉพาะเด็กที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายโดยมีเป้าหมายเพื่อหางานรับจ้างในบริตลาดโรงเกลือซึ่งเป็นศูนย์รวมแรงงานต่างด้าวจำนวนมากในอดีตและก็ยังมีการเปิดใจด้วยความสิ้นหวังครับว่าพวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตลักลอบเข้ามาเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจ ในประเทศกัมพูชาเนี่ยตกต่ำรุนแรงไม่มีงานทําขาดไรายได้แลยก็ไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ซึ่งก็หวังเพียงอย่างเดียวว่าจะมีโอกาสหารายได้จากการรับจ้างเย็บผ้าหรือว่าทํางานในตลาดครับถือว่าเป็นรายได้สําคัญที่เคยช่วยพยุงชีวิตพวกเขามาก่อดสุดท้ายเนี่ยมันก็ตกมาอยู่ที่ฮุนเซน กับการที่เขากระทําแบบนี้อย่างที่ดาแนวหน้าของカเมนบอกเลยครับเขาสู้เพื่อใครสู้เพื่อชาติหรือว่าสู้เพื่อใครตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าชาวカเมนน่าจะตาสว่างกันหลายรายแล้วครับเพราะส่วนใหญ่ที่กลับไปเนี่ยไม่ได้กลับเพื่อเขารักชาตินะแต่ว่าเขากลัวโดนยึดที่ดินโดยรัฐบาลカメมนเนี่ยบอกกับครอบครัวได้ว่าถ้าเกิดมีคนที่ไปทํางานในไทยเนี่ยอาจจะโดนยึดที่ดินอาจจะโดนยึดหลายๆอย่างหรือว่าหนักสุดเนี่ยเพิกถอนสัญชาติเลย ก็เป็นที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับชาวขมรหลายตัวหลายรายเนี่ยเขาก็หวังที่จะดูแลครอบครัวนะมาทํางานที่ไทยแต่เป็นที่ผู้นําจริงๆนะครับสงสารก็แต่เด็กแหละ5คนเขาอาจจะอยากเรียนที่ไทยอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ก็โดนปิดกัน้นซึ่งเราเองก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วผมคิดว่าขมรเนี่ยอนาคตจะยอมจํานวนเราในเรื่องนี้เรื่องของแรงงานนะครับเพราะจะส่งไปประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่รับนะยกเว้นไทยเราจะไปเวียดนามเนี่ยเวียดนามก็ไม่ได้ต้องการแรงงานขนาดนั้นจะไปลาวเนี่ยลาวก็ไม่ได้ต้องการแรงงาน ก็มาได้เพียงแค่ไทยเราโดยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งว่าฮุนเซนจะเปิดศึกอีกหรือเปล่าโดยฝั่งไทยเราก็ไม่กลัวนะครับเสบิดอก็มาบอกแล้วว่าถ้าเกิดยังคล้องใจยังคาใจเนี่ยต่อกันได้อีก7วันก็ได้เอาให้มันจบไปเลยครับเวันค่อยหยุดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเราจะได้จัดระเบียบชายแดนซักทีในรอบ10ปี20ปีก็รอบเดชความคื้หน้ากันต่อเนื่องได้กับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราผมเชื่อว่ามันยังไม่จบง่ายเพราะขมิยังไม่ยอมถอยกําลังออก ทั้งที่เติมมานับหมื่นนับแสนนายเลยยังไงร,รอบเดทความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเด่นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบาย